บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สิ้นสุดการรอคอยค่ะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเหนืออีสานกลางใต้ล่าสุดนะคะนันมีแผนการจ่ายเงินมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกแล้วมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามค่ะและแผนการจ่ายใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไรในส่วนของการจ่ายเงินรอบที่หนึ่งรอบที่สองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านสิ้นสุดการรอคอยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันนี้มีแผนการจ่ายมาฝากอีกแล้วนะคะไปเช็คเลยค่ะว่าสาขาไหนจังหวัดอะไรเหนืออีสานกลางใต้ใครได้รับเงินบ้างและใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไรติดตามกันเลยค่ะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสิบห้าจังหวัดพร้อมโอนวันแรกค่ะคุณผู้ชมสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้าจังหวัดนี้มีจังหวัดอะไรบ้างนะคะในการโอนเงินรอบแรกให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่รอคอยการชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะล่าสุดวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะในส่วนของรอบแรกเลยตรงกับวันที่สิบหกธันวาคมสิบห้าจังหวัดแรกจะได้รับการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีนะคะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกเลยค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะคะยินดีด้วยค่ะไร่ละ หนึ่งพัน บาทมาตามนัดแจกห้าวันเริ่มโอนนะคะในส่วนของเหนืออีสานกลางใต้รอบแรกค่ะคุณผู้ชมในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้าจังหวัดแรกที่จะได้รับการโอนเงินนะคะซึ่งการจ่ายเงินในครั้งนี้จะแบ่งออกเป็นแต่ละภาคนะคะทั้งหมดห้าวันให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนากระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้ทางธนาคารธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคไหนสิบห้าจังหวัดจะได้รับเงินก่อนเดี๋ยวเราไปตามค่ะล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.หลังจากที่โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่ ซึ่งตอนนี้มติครม.มีการอนุมัติจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในวันแรกนะคะถือว่ารอบแรกเลยในวันที่สิบหกธันวาคมซึ่งการจ่ายเงินแบ่งออกเป็นห้ารอบนะคะเหนืออีสานกลางใต้แต่ทีนี้ค่ะในส่วนของรอบที่หนึ่งจะเริ่มโอนในวันที่สิบหกธันวาคมนี้โอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทางภาคเหนือเลยสิบห้าจังหวัดนะคะคุณผู้ชมมาดูพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.
ที่เกษตรกรได้มีการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและวันนี้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรมีการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็แผนการจ่ายเงินรอให้ทางธนาคารธกสกดโอนเท่านั้นค่ะภาคเหนือจะประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดกำแพงเพชรและก็จังหวัดเพชรบูรณ์รวมไปถึงพิจิตรด้วยค่ะคุณผู้ชมยินดีกับการรับเงินรอบแรกของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคเหนือสิบห้าจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์และก็พิจิตรด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ค่ะในส่วนของการแถลงมติคณะรัฐมนตรีท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านแถลงด้วยตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
เรื่องที่ท่านนายกได้เกริ่นเมื่อสักครู่ครับเรื่องของโครงการไร่ละพัน นะครับซึ่ง ได้หลังจากที่มติครม.ออกเมื่อวันที่สามธันวาก็มีการดำเนินการโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ร่วมกันกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีนฤมลก็ได้ให้ข้อมูลรวมถึงรายละเอียดต่างๆที่ต้องใช้ในการดำเนินการจนครบถ้วนนะครับวันนี้ทางธกสพร้อมครับแล้วก็จะเป็นผู้ดำเนินการในการออกเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโดยเริ่มในวันจันทร์หน้าใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ครับห้าวันในการดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับ ผู้ได้รับประโยชน์ทั้งหมดอย่างที่ท่านนายกได้เรียนเนี่ยนะครับ สี่จุดสาม ล้านรายเศษนะครับงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับดำเนินการในวันจันทร์ที่สิบหกวันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการโอนให้กับกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในภาคเหนือทั้งหมดนะครับวันอังคารที่สิบเจ็ดจะเป็นกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออก วันพุธนะครับจะเป็นกลุ่มภาคอีสานตอนบน วันพฤหัสจะเป็นกลุ่มภาคอีสานตอนล่างและวันสุดท้ายเป็นวันศุกร์ครับภาคตะวันตก เอ่อภาคตะวันตกภาค ใต้ครับจะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะครบถ้วนในการดำเนินการใช้เวลาในการดำเนินการในการโอนทั้งหมดห้าวันครับ อันนี้คือไร่ละพันไม่เกินสิบไร่ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากของทางธนาคารธกสก็ต้องให้ตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรด้วยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเหมือนกันกับเพื่อนนะคะก็ให้ไปตรวจสอบเช็ควงเงินเลยว่าท่านได้รับเงินหรือไม่แต่ถ้าหากท่านไม่ได้รับเงินจริงๆให้ดูความเป็นเกษตรกรทะเบียนเกษตรกรบัญชีเงินฝากตรงกันหรือไม่แล้วก็บัญชีมีการเคลื่อนไหวหรือไม่และการโอนเงินต้องเป็นบัญชีธนาคารธกสเท่านั้นและเช็คความเป็นเกษตรกรว่าตกหล่นหรือเปล่าถ้าหากมีปัญหาในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอค่ะเอาละค่ะใครได้รับการโอนเงินแล้วบ้างนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ